ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงภาพประวัติศาสตร์อย่างภาพที่เรียกได้ว่าเป็นภาพที่เรียกได้ว่าเป็นภาพแรกนะครับที่ศึกษาเกี่ยวกับสัดส่วนมนุษย์แบบจริงจังเลยนะครับจริงจังขนาดไหนขนาดที่เรียกได้ว่าหมกมุ่นกันเลยทีเดียวนะครับภาพนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Vitruvian Man นั่นเองนะครับโดยเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับเป็นผู้สร้างสรรค์ภาพวาดนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับโดยวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของยุคเรเนซองส์นะครับคุณพร้อมยศครับ
ครับผมพร้อมยศทศพรไพบูลย์ครับผมรหัสสองห้าศูนย์เจ็ดครับ
และผู้ศึกษาศิลปะแบบ contemporary ครับคุณสรานันท์ครับ
ครับผมสดานันท์สุขเสมอครับรหัสสองสี่เจ็ดห้าครับ
ครับส่วนผมปริภาวันเพ็งรหัสสองสี่ห้าสามนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ครับเริ่มต้นเลยนะครับคุณพร้อมยศความเป็นมาของยุคเรเนซองส์เนี่ยที่มีศิลปินชื่อดังหลายๆคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับช่วยอธิบายในยุคนี้ให้เราฟังหน่อยครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยย้อนกลับไปสู่โลกแห่งศิลปะยุคเรเนซองส์นะครับยุคที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมอันน่าทึ่งนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมวงการศิลปะไปตลอดกาลครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นจากความหมายของเรเนซองส์ก่อนนะครับผมคำนี้เนี่ยมีความหมายว่าเกิดใหม่นะครับเป็นยุคที่ขบวนการทางวัฒนธรรมเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะครับที่ประเทศอิตาลีแล้วก็ได้มีการแพร่ขยายไปทั่วทั้งทวีปยุโรปเลยนะครับ ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เป็นการฟื้นฟูการเรียนรู้และปัญญาคลาสสิกนะครับหลังจากยุคกลางเอ่อหรือยุค medieval ที่ยาวนานนะครับเป็นช่วงที่ศิลปะวิทยาศาสตร์แล้วก็มนุษยนิยมเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากครับ ศิลปินหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองแล้วก็เทคนิคตามไปด้วยครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเป็นมาคร่าวๆนะครับของยุคเรเนซองส์นะครับจะสังเกตได้ว่ายุคนี้เนี่ยมีการก้าวข้ามขีดจำกัดในหลายๆด้านนะครับในยุคนี้ โดยเฉพาะด้านศิลปะนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันด้วย โดยในยุค medieval เนี่ยจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าสูงมากนะครับก็คือเวลาเราวาดภาพเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยมันจะออกมาไม่ค่อยดูเหมือนมนุษย์จริงๆสักเท่าไหร่นะครับเป็นเหตุผลเพราะว่าคนในยุค medieval เนี่ยเชื่อว่าหากเราวาดรูปมนุษย์ที่เหมือนจริงเนี่ยจะเป็นการดูหมิ่นหรือดูถูกพระเจ้าเลยนะครับ
อืม
แต่พอต่อมาในยุคเรเนซองส์เนี่ยความเชื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ เอ่อเลยได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ๆนะครับให้กับคนในสมัยนั้นนั่นก็คือการวาดรูปมนุษย์ที่เหมือนจริงแล้วก็งดงามนั่นเอง
อืม
อืมน่าสนใจมากเลยนะครับยุคเรเนซองส์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านเลยนะครับผู้คนเนี่ยมีความสนใจมีความชีวิตเป็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับการค้าและเศรษฐกิจเนี่ยมีความรุ่งเรืองยุคนี้เนี่ยผมได้ยินมาว่านะครับการพัฒนาเครื่องพิมพ์ของโยฮันกูเทนเบิร์กเนี่ยทำให้หนังสือและความรู้ต่างๆเนี่ยถูกแพร่ไปยังผู้คนได้มากขึ้นนะครับศิลปินและนักคิดเนี่ยสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่นะครับ จึงมีความสมจริงและเต็มไปด้วยรายละเอียดที่งดงามนะครับแล้วยุคเรเนซองส์เนี่ย มีลักษณะทางศิลปะที่เด่นชัดยังไงบ้างครับคุณความยศ
ครับผมลักษณะเด่นของศิลปะยุคเรเนซองส์นะครับก็คือหนึ่งในลักษณะที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือการมุ่งเน้นไปที่มนุษยนิยมนะครับหรือ humanism นะครับ
อืม
เป็นขบวนการทางปรัชญานะครับที่จะเน้นคุณค่าและศักยภาพของมนุษย์ออกมาเป็นหลักนะครับรวมไปถึงการศึกษาความรู้โบราณคลาสสิกอีกด้วยครับ ส่วนอีกหนึ่งลักษณะเด่นที่สำคัญนะครับคือการใช้มุมมองหรือว่า perspective นะครับเข้ามาใช้ในการวาดภาพนะครับโดยศิลปินหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ใช้ คิดค้นหลักคณิตศาสตร์เชิงเส้นแบบใหม่ๆนะครับช่วยให้เกิดภาพลวงตาแล้วก็เกิดความลึกของพื้นผิวเรียบอีกด้วยนะครับ
อืม
อีกทั้งภาพวาดส่วนมากเนี่ยก็ยังมีวิธีมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้แสงและเงาของภาพวาดตัวเองนะครับที่เราเรียกกันว่า chiaroscuro นะครับ ศิลปินที่ยกตัวอย่างในอย่างคาราวักโจเนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้เพื่อเพิ่มความดราม่าให้กับผลงานของพวกเขาเหมือนกันนะครับมีการเพิ่มความเข้มข้นทางอารมณ์ของฉากให้มากขึ้นนะครับมีการเล่นแสงและเงาเพื่อช่วยสร้าง
อืม
contrast ที่แข็งแกร่งให้กับรูปภาพนะครับอันนี้ก็คือลักษณะเด่นสามข้อนะครับที่ทำให้ภาพวาดในยุคเรเนซองส์เนี่ยดูมีมิติแล้วก็ตัวละครเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นสามข้อนะครับที่ได้มีการเอามาประยุกต์ใช้กับภาพวาดในยุคนี้เกือบทั้งหมดเลยครับ
อืม ศิลปะในยุคเรเนซองส์เนี่ยก็มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะครับ
อืม
ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับศิลปะร่วมสมัยแล้วเนี่ยคุณเทอร์โบช่วยเล่าถึงความเป็นมาและจุดเด่นของศิลปะร่วมสมัยหน่อยครับ
ได้ครับเอ่อผมเล่าอย่างนี้กันว่าศิลปะยุคปัจจุบันหรือที่เราเรียกกันว่า contemporary art เนี่ยเป็นศิลปะร่วมสมัยเนาะโดยอยู่จุดเริ่มต้นของยุคยุคนี้เกิดตรงที่ยี่เอ่อกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับหรือสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองจนถึงปัจจุบันเลยเป็นยุคที่มีความหลากหลายของสื่อและเทคนิคศิลปะร่วมสมัยอย่างเช่นศิลปินเนี่ยสามารถใช้ภาพถ่ายวิดีโอสื่อดิจิทัลนะครับงานประติมากรรมหรือแม้กระทั่งการแสดงหรือ performance art เนี่ยก็รวมอยู่ในศิลปะร่วมสมัยด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีของยุค temporary เนี่ย contemporary เนี่ยเป็นยุคที่มีความยืดหยุ่นสูงเนาะแล้วก็จึงทำให้ศิลปะเนี่ยอยู่ในทุกๆศาสตร์อย่างเช่นการตลาดและการโฆษณาเราสามารถใช้ศิลปะร่วมสมัยเนี่ยในการออกแบบและสร้างแคมเปญการตลาดอย่างสร้างสรรค์เพื่อดึงดูดใจลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการกับเราได้หรือจะเป็นการศึกษาสิ่งแวดล้อมนะครับศิลปินร่วมสมัยเนี่ยจะสร้างผลงานที่สะท้อนถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้ผู้คนตระหนักถึงความอันตรายของสิ่งแวดล้อมเนาะทำให้เกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้และที่สำคัญครับศิลปะแบบ contemporary art เนี่ยยังไปอยู่ในวงการแพทย์ได้ด้วยอ่าซึ่งศิลปะร่วมสมัยเนี่ยครับมักร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์เนาะเพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางแพทย์นั่นเองอย่างเช่นการใช้ภาพถ่ายแพทย์ในการสร้าง ทรี ดี โมเดลนะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยี วี อาร์ เพื่อสร้างประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษาและการศึกษานั่นเองซึ่งศิลปะทางการแพทย์นะครับได้รับแรงบันดาลเอ้ยบันดาลใจมาจาก Vitruvian Man นั่นเองนะครับและนี่คือข้อดีของยุค Contemporary Art นั่นเอง
อืมแล้ว
อืม
รูป Vitruvian Man เนี่ยใครเป็นคนวาดภาพนี้ขึ้นมาครับแล้วภาพนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับคุณพร้อมยศ
ครับผมต้องขอเท้าความก่อนเลยก็คือภาพวาด Vitruvian Man เนี่ยก็เป็นภาพวาดที่ใช้ปากกาแล้วก็หมึกเขียนบนกระดาษเหมือนภาพวาดทั่วๆไปนี่แหละแต่มันได้ภาพที่ออกมาเป็นมนุษย์เพศชายสองร่างทับซ้อนกันนะครับที่วางตำแหน่งของแขนและขาในคนละตำแหน่งอ่าแล้วก็วางตัวอยู่ในรูปวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ
อือฮึ
ซึ่งภาพวาดนี้เนี่ยถูกวาดขึ้นเมื่อปีประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ องค์ประกอบหลักหรือว่า subject ของภาพเนี่ยเป็นการอธิบายสัดส่วนของร่างกายโดยอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายมนุษย์แล้วก็เลขาคณิตเข้าด้วยกันนะครับ
อืม
อีกทั้งในภาพนี้เนี่ยยังมีบันทึกที่เขียนด้วยตัวอักษรกลับด้านไว้อีกจำนวนหนึ่งอีกด้วยครับ
หืมตัวอักษรกลับด้านเหรอครับคุณเช็คพอจะตีความคำว่าตัวอักษรหลักนั้นเหล่านั้นเนี่ยให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
ครับผมคือความหมายที่ดาวินชีเขียนตัวอักษรกลับด้านเอาไว้เนี่ยได้อธิบายภาพนี้นะครับไว้ว่าภาพนี้วาดขึ้นเพื่อศึกษาสัดส่วนของมนุษย์เพศชายโดยอ้างอิงจากบันทึกของวิทรูเวียอ่าซึ่งในบันทึกเนี่ยก็ได้กล่าวถึงวิทรูเวียนะครับหรือมาคัสวิทรูเวียสโพลิออซึ่งเป็นนักเขียนสถาปนิกและก็วิศวกรแห่งอาณาจักรโรมันนะครับมีชีวิตอยู่ในช่วง ยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาลครับผม
อืมจากภาพวาดที่คุณเช็คพูดมาเนี่ยทำไมภาพวาดถึงมีลักษณะแบบนั้นครับ
ครับผมคือภาพวาดนี้นะครับเป็นภาพวาดที่ถูกวาดขึ้นอย่างที่กล่าวไปนะครับโดยศิลปินก้องโลกเลยอย่างลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
โดยดาวินชีเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากรูปทรงมนุษย์แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะกรีกแล้วก็โรมันด้วยเหมือนกันนะครับ ผลงานของดาวินชีเนี่ยมีการถ่ายทอดความงามความซับซ้อนแล้วก็ศักยภาพของร่างกายมนุษย์นะครับด้วยความแม่นยำผ่านทางการวิพากษศาสตร์นั่นเอง แล้วก็ลักษณะของรูปนี้นะครับก็คือมีการวาดภาพร่างกายมนุษย์ด้วยความแม่นยำทางกายวิภาคศาสตร์สูงมากนะครับเลยกลายเป็นหนึ่งในภาพวาดคีย์หลักสำคัญของยุคเรเนซองส์เลยครับ
อืม
อืม แล้วทำทำไมภาพวาดนี้ถึงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของยุคล่ะครับ
อ่าเพราะว่าภาพวาดดังกล่าวนะครับถูกยกย่องให้เป็นภาพวาดที่เป็นภาพวาดที่มีสัดส่วนของมนุษย์นะครับที่มีความถูกต้องตามหลักการวิพากษศาสตร์มากที่สุดในโลกนั่นเองนะครับเป็นภาพเป็นตัวอย่างของการผสมผสานนะครับสิ่งที่เรียกว่าศิลปะและวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกันเป็นอย่างดีเลย อีกทั้งยังเป็นความพยายามของดาวินชีนี่แหละที่จะอธิบายความสัมพันธ์ของ ธรรมชาติและก็มนุษย์ที่ยากได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยนะครับผม
อืมแล้วทีนี้ในมุมมองของคุณเช็คแล้วเนี่ย คุณเช็คตีความภาพวาดชิ้นนี้ว่าได้อย่างไรบ้างครับ
อ่าสำหรับตัวผมนะครับในมุมมองของผมเนี่ยภาพนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลปะนะครับในช่วงยุคเรเนซองส์ของตัวดาวินชีได้อย่างลงตัวเลย และก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับที่ดาวินชีเข้าใจในหลักของด้านการวิพากษศาสตร์อีกนะครับ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยก็ได้ยังแสดงถึงรากฐานที่สำคัญของความพยายามของดาวินชีเองนะครับที่จะสร้างสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมสามารถตีความภาพนี้เนี่ยได้จากความเชื่อที่ดาวินชีเคยเชื่อไว้นะครับ โดยเขาพูดไว้ว่า ดาวินชีเชื่อว่าการทำงานของร่างกายมนุษย์เปรียบเสมือนการทำงานของจักรวาลครับ อันนี้ก็คือมุมมองและความคิดเห็นของผมที่มีต่อ
อืม
Vitruvian Man ครับ
แล้วท่านในปัจจุบันเนี่ยถ้าผู้ผู้คุณผู้ฟังเนี่ยอยากจะไปฟังเอออยากจะไปรับชมภาพภาพนี้เนี่ยสามารถรับชมได้ที่ไหนครับ
อืม
อ่าสำหรับใครที่อยากจะชมภาพ Vitruvian Man ด้วยตาของตัวเองนะครับ ภาพนี้เนี่ยต้นฉบับนะครับถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องสมุดแอมโบรเซียนาครับที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับ แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าการแสดงภาพนี้ต่อสาธารณะเนี่ยมักจะเป็นภาพสำเนาหรือว่าภาพถ่ายเป็นหลักนะครับ เพราะว่า
อืม
ต้นฉบับเนี่ยมีความเปราะบางสูงมาก แล้วก็ต้องได้รับการดูแลรักษาเป็นพิเศษเลยครับ
อืม
อืมแล้ว คุณเทอร์โบคิดว่าในมุมรูป Vitruvian Man เนี่ยมีผลกระทบกับแนวคิดการในการสร้างผลงานปัจจุบันยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับรูป Vitruvian Man เนาะของ Leonardo da Vinci นะครับเป็นรูปที่วาดสัดส่วนกายภาพของคนเนี่ยได้ละเอียดและอ้างอิงมาจากของจริงมากนะครับซึ่งมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อแนวคิดและการสร้างสรรค์ผลงานในยุคต่อๆมาอย่างเช่นการผสมผสานศิลปะและวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าด้วยกันภาพ Vitruvian Man เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับของการรวมสองศาสตร์เข้าด้วยกันคือวิทยาศาสตร์กับศิลปะนะครับดาวินชีเนี่ยเข้าใจในสัดส่วนของกายภาพและเลขาคณิตเพื่อสร้างภาพที่งดงามและสมดุลในร่างกายนะครับของมนุษย์มากแนวคิดเนี่ยส่งผลให้ศิลปินและนักวิทยาศาสตร์ยุคต่อต่อมานะครับเห็นถึงความสำคัญของสองศาสตร์นี้ที่รวมเข้าหาด้วยกันครับและที่สำคัญต่อมานะครับการสำรวจร่างกายมนุษย์เนี่ย Vitruvian Man เนี่ยกระตุ้นให้มีการศึกษาร่างกายมนุษย์อย่างละเอียดมากขึ้นไม่เพียงแต่ในด้านศิลปะนะครับแต่ในด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ก็มีผลกระทบด้วยทำให้เข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับกายวิภาคช่วยศิลปินเนี่ยสามารถสร้างรูปภาพนะครับมีที่มีความแม่นยำและสมจริงมากขึ้นนั่นเองครับ
อืมครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเทอร์โบและคุณพร้อมยศด้วยนะครับที่อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเอ่อ Vitruvian Man นะครับของเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าภาพนี้เนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากนะครับต่อทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
อืม
รวมถึงการออกแบบต่างๆในยุคเรเนซองส์ด้วยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเอ่อคุณออฟนะครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายปฏิภาณบุญคำมูลนะครับ รหัสสองสี่ห้าสองครับผม
ครับคุณออฟก็เป็นผู้ดำเนินรายการในคนหนึ่งของผมนะครับ ครับทีนี้อยากจะทราบมุมมองของคุณออฟนะครับเกี่ยวกับความคิดเห็นเกี่ยวกับ Art and Science เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในมุมมองทางศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่ได้เห็นจากการ จากที่สร้างสรรค์ผลงานออกมานะครับผมอย่างในอดีตครับจะเห็นได้ว่าทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์นะครับมีความเกี่ยวเนื่องกันเช่นความสมดุลสมมาตรนะครับที่จะเป็นความสวยงามทางศิลปะด้วยแล้วก็ในยุคต่อๆมาครับจนถึงปัจจุบันรวมถึงอนาคตด้วยครับศาสตร์ทั้งสองนี้ก็ยังเป็นการรวมกันได้อย่างลงตัวที่งดงามและจับต้องได้ครับผม
ครับจากที่เราได้ฟังคุณเช็คและคุณเทอร์โบมาเนี่ยคุณออฟสามารถสรุปได้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับผมจากการมองถึงภาพรวมของศิลปะครับตั้งแต่อดีตจนถึงจนมาถึงปัจจุบันนะครับจะมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาที่จะเห็นว่าการสร้างศิลปะจากความเชื่อในอดีตนะครับเริ่มมีการนำศาสตร์อื่นๆมาประยุกต์เพิ่มเติมเริ่มมีการสื่อสารมุมมองที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมีการใช้เทคนิคการสื่อสารแบบใหม่ๆอยู่ตลอด ในตัวอย่างภาพนะครับ Vitruvian Man นะครับผมที่จะเป็นการสร้างศิลปะจากหลักทางกายวิภาคที่จะเกิดขึ้นในยุคเรเนซองส์ครับที่จะเป็นภาพที่ได้รับการยกย่องว่าถูกต้องตามหลักกายวิภาคที่สุด ซึ่งจะเป็นการผสมผสานศิลปะกับวิทยาศาสตร์ได้อย่างชัดเจนครับผม
ครับและนี่ก็คือเนื้อหาของรูปเกี่ยวกับรูป Vitruvian Man ที่พวกเรารวบรวมไว้ให้กับท่านผู้ฟังนะครับ และทีนี้นะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณออฟเนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับคณะศิลปศาสตร์หน่อยครับว่าเราจะนึกถึงอะไรได้บ้างจากคณะนี้ครับ
ครับผม เมื่อเรานึกถึงครับคณะศิลปศาสตร์ก็จะนึกถึงศาสตร์ด้านศิลป์นะครับที่นอกเหนือจากศาสตร์ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างเช่นด้านภาษาการพัฒนาตัวเองความรู้รอบตัวทักษะชีวิตและก็อีกมากมายที่จะคุ้นเคยในวิชา เอส เอส ซี Gen และก็ แอล เอ็น จี นะครับผมที่จะมีให้นักศึกษาได้เรียนอยู่ตลอด และอีกทั้งยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการแสดงความสามารถของนักศึกษาอย่างเช่นล่าสุดครับที่มีกิจกรรม GCDC Fun Fest นะครับที่จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษาในรูปแบบต่างๆนะครับผม ซึ่งเมื่อถามว่าคณะศิลปศาสตร์นี้ควรจะมีอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีของเราหรือไม่ ก็ต้องบอกเลยว่าควรที่จะมีอยู่อย่างแน่นอน เพราะว่านอกจากที่นักศึกษาจะเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีกันแล้ว การเรียนทักษะในชีวิต การได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถอื่นๆ ที่ตัวนักศึกษาก็อาจจะมีอยู่นอกจากการเรียนด้านวิชาการก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ซึ่งจะส่งเสริมให้นักศึกษามีกิจกรรมอื่นๆได้ทำ มีความสามารถที่หลากหลาย มีความรู้รอบด้าน รวมถึงจะมี soft skill ที่มากมายนะครับที่ทางคณะศิลปศาสตร์ได้จัดส่งเสริมเป็นวิชาเลือกให้กับนักศึกษาไว้นะครับผม รวมถึงทักษะทางด้านภาษาที่มีความจำเป็นในการทำงาน ในอนาคตที่นอกจากจะทำงานได้ดีแล้ว การสื่อสารกับผู้คนได้อย่างดีก็เป็นทักษะที่ควรมีอย่างมากนะครับผม
ครับ นี่ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับภาพ Vitruvian Man ที่พวกเรารวบรวมมาให้ทุกท่านฟังครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังกันนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับภาพ Vitruvian Man ครับ ขอบคุณครับ